ครับกระทรวงบ้านเราแม่งเยอะเกินแล้วก็ถามคือเรามีรัฐมนตรีที่ไม่มีคุณภาพ ทำอะไรก็ไม่ได้เพราะว่า บางหน่วยงานก็ไปติดกระทรวงโน้นอันนี้ก็ไปอยู่กระทรวงนี้ไม่สามารถมีอำนาจในการจัดการเบ็ดเสร็จนายกเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกตัวด้วยเพราะว่าต้องแบ่งโควต้าให้กับไอ้พวกต่างพรรคอีก ทางแก้คือต้องเลือกนายกโดยตรง แล้วกระทรวงไม่ควรจะมีเกิน10กระทรวง ยุบรวมกันครับยิ่งมึงแยกกระทรวงนะ มันติดไง มันเกิดคอขวดครับ นะวันนี้ประเทศเราเนี่ยถึงเวลาแล้วที่ นายกจะต้องยุบสภา ลุงตู่ก็ไม่ล่ะ เฮ้ ไอ้ผลผลิตของลุงมึงเนี่ยครับ ว่าสร้างความวิบัติมาเยอะมากเลยในประเทศนี้นะ ในยุคที่เขายึดอำนาจไปนี่เขาไม่เรียกอะไรมึงไม่รู้เหรอ มึงจะไป เขาแก้ปัญหาอะไรบ้างเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเขาแก้เปล่า ปฏิรูปตำรวจทหารหน่วยงานราชการทำหรือเปล่า พลังงานแก้หรือเปล่า ค่าไฟฟ้าแก้หรือเปล่าน้ำมันแก้หรือเปล่า ถนนหลายสายที่จัดสร้างจนวันนี้ยังไม่ได้เปิดใช้ กูต้องการไปข้างหน้าแล้วกูไม่ต้องการถอยหลัง กูละโคตรเสียดาย8 ปี 9 ปีเลยที่หมดไปกับไอ้ลุงของมึงเนี่ย คนที่มีโอกาสอยู่ได้ตั้ง9 ปีเฮียทำได้แค่นี้เหรอ อำนาจล้นฟ้าเนี่ยนะ ไม่ใช่ ไอ้ลุงมึงอ่ะเป็นกรรมการกี่คณะ ฮะเวลาไหนไปประชุม เลอะเทอะ วันนี้นะ พวกเราเนี่ยต้องกล้านะครับ ที่จะวิพากษ์วิจารณ์นะ คนเห็นว่าหน่วยงานราชการมันเน่าเหม็นขนาดไหนอ่ะ แล้วมันไม่มีใครคิดจะแก้ซะด้วยซ้ำอ่ะ แล้วไม่มีใครกล้าพูดด้วย ผมว่าคนที่กล้าพูดอย่างตรงไปตรงมามีผมนี่คนเดียวมั้งประเทศนี้ ใช่ป่ะ คุณดูดิครับวันนี้ ไอ้หน่วยงานแพทยสภาเนี่ยไอ้เรื่องง่ายๆว่าทักษิณป่วยไม่ป่วยวันนี้มันยังไม่เลย ใช่ป่ะมันยากตรงไหนเนี่ยไอ้คนพวกนี้คุณไม่เสียดายภาษีที่จ่ายเงินให้พวกมันอ่ะ ใช่ป่ะ เนี่ยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยเห็นไหมครับ วันนี้ใครทำอะไรมันได้บ้างอ่ะ ก็เห็นอยู่ว่าโอ้โหเหี้ยมึง กูถามเนี่ยมึงจะไปอาบที่ทำงานมึงไม่อาบจากบ้านมึงไป ขนาดตึกถล่มแบบนี้ยังไม่มีใครแสดงความรับผิดชอบเลยอ่ะ ฮะ คุณยังจะรอใครเหรอวันนี้ประชาชนที่ต้องช่วยกันปฏิรูปประเทศ ประชาชนที่ต้องช่วยกันปฏิวัติที่อำนาจแล้วไม่ต้องพึ่งทหารเลยครับ เห็นอยู่แล้วทหารนี่คือจุดล้มเหลวที่สุด ประชาชนนี่แหละครับต้องยึดอำนาจ แล้วก็เปลี่ยนแปลง วิธีการเลือกผู้นำด้วย คุณเห็นว่าวันนี้ข้าราชการระดับสูงไม่เลย ประเทศเราชิบหายย่อยยับกว่านี้มันทำเหี้ยอะไรกันบ้างวันนี้ มีเรื่องเน่าเหม็นเต็มไปหมดมีใครกล้าที่จะทำอะไรอย่างตรงไปตรงมาไหม มีใครกล้าที่ดำเนินคดีคนที่กระทำผิดกฎหมายไหม มีใครกล้าที่จะทำอะไรตรงกับคนที่โกงบ้านกินเมืองบ้างแม่งเฉย จะมีเวลาข้าราชการใหญ่ๆเนี่ย วันนี้ผมวิจารณ์สตงแบบไม่ให้ราคาเลยว่ะ มีก็ไม่มีประโยชน์ควรไปรังแกครูเงี้ย ครูที่พยายามที่รักลูกศิษย์ พยายามให้ลูกศิษย์มีข้าวกินไอสัตว์ถูกไล่ออก แต่คนที่ทำแม่งประเทศชิบหายกันนี่วันนี้ยังลอยนวลอยู่เลยจะมีไปทำควยในสำนักงานสตงเนี่ย ไม่เกิดประโยชน์ไอ้ควยแล้วมึงจะสร้างสิ่งไปหาคนพ่อกับแม่สาธิตชัด ผลงานไม่มีเฮียมีโรงหนังด้วย ดีนะไม่เปิดซ่องที่นั่นด้วยเปิดคาสิโนเลยดีไหมทำแม่ง มีไหมสำนักงานเนี่ยผมถามกันนี่เลย ครูที่แม่งพยายามให้ลูกศิษย์มีข้าวกินแม่งหมดอนาคตแต่คนที่ทำประเทศชิบหายกันนี้วันนี้ยังไม่มีใครกล้าทำอะไรมาเลย เจอหน้าให้ควยแม่งจริงๆ กูไม่สนใจด้วยตำแหน่งมึงใหญ่ๆขนาดไหน เพราะนี้สำหรับกูมึงไม่มีราคา ข้าราชการระดับสูงในประเทศนี้ผมทุกคนล่ะ กูมีข้าราชการระดับสูงในประเทศแต่ประเทศอย่างนี้เหรอ กูมีโอ้โหอธิบดีมีคนตีน มีรัฐมนตรีเต็มไปหมดเลยประเทศกูเป็นอย่างนี้เหรอจะมีพวกมึงไปทำไม เจอหน้าให้คุยจริงๆ ถ้าอย่ามาพูดแก้ตัวฮวงจุ้ยไปฮวงจุ้ยพ่อมึงเลยสัตว์ ผมจะถามให้ฝักบัวคนพ่อคนแม่อะไรเป็นหมื่นเนี่ย ฮะ สายยางก็อาบน้ำล้างตัวสะอาดได้ แต่ถ้าคนมันชั่วนะ ให้ฝักบัวละล้างก็ล้างความโสมมในจิตใจมึงไม่ได้หรอก วันนี้ผมบอกเลย อธิบดีรัฐมนตรีเจอหน้าให้คุยเลยทุกคน ไม่เป็นไรพวกนี้มันบริหารประเทศมาต้องนานแล้วประเทศเราได้แค่นี้ ยิ่งผมไม่ไปต่างประเทศผมดูประเทศอื่นเขาแม่ง เขาไปกันถึงไหนแล้วเขาเจริญจนกำลังจะล่มสลายแต่ประเทศกูยังไม่เคยเจริญเลยล่มสลายซะแล้วเนี่ย บอกก่อนนะครับว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนะเจอหน้าผมอย่ากวนตีนนะครับหน้าที่ไม่ให้ราคานะครับแทนที่จะช่วยกันสร้างประเทศ ใหญ่ตำแหน่งใหญ่ซะเปล่า แต่อย่ากวนตีนกู ยศมึงจะอะไรก็ช่างแม่ง เพราะกูเห็นแล้วพวกมึงแม่งขยะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าพวกมันดีประเทศเราไม่มีทางมาถึงจุดนี้ แต่วันนี้พวกเราไปยกมือไหว้มันทำไมกันไปเคารพมันทำไมไปให้เกียรติมันทำไม อีอัญชลีมีปัญหาอะไรกับกูเปล่า เห็นไหมวันนี้ผมรู้สึกขยะแขยง ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนี้เมืองนี้บอกตรงๆไอ้พวกนี้แต่ปากไปไกลส้นตีนกูนะ กูแม่งชาวบ้านธรรมดาไม่มียศถาบรรดาศักดิ์กูยังกล้าที่จะออกมาเรียกร้องความถูกต้องแต่พวกมึงยศใหญ่โตไม่เคยทำกันเลยอ่ะ พวกมึงมีอำนาจวาสนาใช่ไหมมีกำลังคนมีกำลังเงินแต่มึงไม่เคยคิดจะทำอะไรเพื่อบ้านเมืองแต่กูไม่ได้กูจะต้องมาต่อสู้เหรอ ฉะนั้นอย่ากวนตีนนะบอกก่อนนะกูเตือนแล้วนะอย่ายุ่งกับกู พิธาเหรอเว้ยมึงไม่ต้องไปเรียกร้องหมดถูกตัดสินไปแล้ว วันนี้พิธามันควรจะต้องมาต่อสู้เรื่องนี้ถึงแม้จะถูกตัดสินก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้มาให้มึงหยุดปิดปากพูดนะ มึงก็จะมาต่อสู้เรียกร้องในฐานะประชาชน ไปพิธา ฮะทำไมพอไม่ได้รับงานแล้วไม่สนใจเรื่องบ้านเมืองเลยเหรอ คุณก็พูดได้ในฐานะประชาชนนี่ทำไมไม่พูดเล่าว่าเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน ทำไมกูไม่เห็นต้องเป็นนักการเมืองกูยังพูดได้เลย ทำไมพิธาไม่พูดอะเรื่องทุจริตคอร์รัปชันอะพูดไปซิ มึงก็เพ้อเจ้ออยู่ได้ ไอ้พรรคส้มวันนี้กูอยากให้มึงเข้มข้นเรื่องคอร์รัปชัน วันนี้ประเทศเราชิบหายเพราะคอร์รัปชัน มึงไม่ต้องไปเพ้อเจ้อเรื่องอะไรถ้ามึงปราบคอร์รัปชันเนี่ยไม่ต้องทำอะไรครับ ประเทศจีนเนี่ยนะเขาสามารถสร้างเซินเจิ้นนะ ประเทศที่เป็นชายประมงเล็กๆเนี่ยหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆวันนี้กลายเป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่ วันนี้เขาปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน วันนี้ประเทศไทยควรจะดูจีนทำไมเขาถึงเจริญ ไม่ใช่ไปเดินตามก้นอเมริกา ทำไมถ้าไม่ใช่นักการเมืองพูดเรื่องการเมืองไม่ได้ไง กูไม่เห็นว่าเป็นนักการเมืองกูจะกล้าพูดเลย ฉะนั้นมึงอย่าเพ้อเจ้อมากไอ้พวกนักการเมืองสร้างภาพกูไม่ชอบ เขาไม่ได้ห้ามดิ เขาแค่ห้ามเรื่องการเมืองแต่เขาไม่ได้ห้ามมึงพูดเรื่องบ้านเมืองนะ กูอยากเห็นบทบาทพิธานะ ที่ออกมาต่อสู้เรื่องนี้อย่างเข้มข้นในฐานะภาคประชาชนนะ เพราะวันนี้คุณหมดสิทธิ์เป็นนักการเมืองดังนั้นกูก็ทำในฐานะของนัก วิจารณ์การเมืองก็ได้นี่ กูชอบรัชนกมากกว่าว่ะตอนนี้ พิธาจะมาดดี ฟอร์มดีอภิปรายดีแต่ผมว่าบทบาทในการต่อสู้เขายังไม่เข้มข้น ผมว่าไอ้ทำได้ดีกว่าเรื่องการต่อสู้นะ วันนี้ประชาชนต้องต่อสู้ ไม่ใช่สร้างภาพกูไม่เอาแล้วพวกสร้างภาพกูต้องการคนที่ออกมาทำจริงๆสู้จริงๆ แต่กูไม่เห็นเลยว่าความเข้มข้นของการปราบคอร์รัปชันจากหัวหน้าพรรคของประชาชนน่ะ ทุกคนเลยกูยังไม่เห็นบทบาทที่เข้มข้นเรื่องนี้นะกูไอ้เคกูยอมรับเรื่องสร้างภาพ พิธาหัวอีป้าไปไกลแล้วกูไม่มีลูกสาวเหรอ อีป้ามึงออกไป อย่ามายุ่งกับกูเองอย่ามาชอบกูเอง คนอย่างพิธาใครจะกล้าขู่มันวะ เฮ้ คนที่แม่งมีสปอตไลท์ส่องอยู่ตลอดเวลาใครจะกล้าขู่มันมึงบ้าเปล่ามึงเพี้ยนหรือเปล่า แดกยามั้ง กูต้องการคนมาลุยมาช่วยกันสู้แก้ไขไอ้พวกพูดดีสร้างภาพกูไม่เอาแล้ว อีนี่ก็เมื่อไหร่จะเลิกเพ้อเจ้อที่ก็ไม่รู้ อยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงมั้ง วันนี้ประเทศเรามันชิบหายด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน เรื่องนี้ต้องเป็นวาระแห่งชาติกูพูดไปตั้งแต่นานแล้วกูเคยชวนมาด้วยว่าเฮ้ยลงสัตยาบันร่วมกัน ไม่มีใครกล้า มึงจะทำอะไรได้ถ้าทุกอย่างไม่โกงหมดอ่ะมึงจะสร้างตึกได้ยังไงในเมื่อมันโกงตั้งแต่การออกแบบอ่ะเห็นไหมแม่งโกงเลยออกแบบ ป๋าเสรีมึงไปไปไป กูก็ไม่เห็นจะทำอะไรมากมาย นะ เอาคนทำจริงๆอย่าเอาคนพูด อัญชลีเขาบอกลุงเก่งแต่ในห้องโอ้โหเรื่องในห้องไม่ต้องห่วงนะ ถ้าหนูอัญชลีเจอกับลุงไปสักทีครับกูว่าคานออกมาแน่แล้วเรื่องในห้องลุงเก่งจริงๆอ่ะหนูอัญชลีจะลองก็ได้นะ แล้วจะติดใจ ในห้องโอ้โหถ้าห้องปิดสนิทนะครับอุ้ยสมบัติกูเกือบไปแล้วไหมล่ะ รักเหลือเกิน นะ ไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องนี้เขารู้ทั้งบ้านว่าลุงเก่งในห้อง อ่ะ ถ้าหนูจะลองรับประกันและคานมาแน่นอนครับ วันนี้ประเทศเราเนี่ย จนหลายศพเผาไปแล้วนะ สายศพยังไม่เจอนะสูญหาย50 คน ยังไม่รู้เลยใครต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ ตรวจสอบภาษาคนพ่อคนแม่เรื่องง่ายๆแค่นี้ยังไม่มีเลยวันนี้ ยังไม่รู้เลยว่าตกลงตึกถล่มเพราะอะไรอ่ะ โธ่ ใช่ไหม เพราะถ้าเป็นประเทศจีนกูว่าป่านนี้แม่งไปเกิดใหม่แล้ว ดังนั้นพอทีพวกขี้ฟันก่อนจะพูดอะไรช่วยกรุณาแปรงฟันด้วย กูเชื่อว่าเรื่องนี้นะแม่ง จบแบบนี้แหละคอยดูดิเดี๋ยวมีข่าวใหม่มาปุ๊บมึงก็ลืมแล้วเรื่องตึกถล่ม มีกี่ข่าวแล้วล่ะข่าวชั้น14ข่าวบ้านจันทร์ส่องหล้ามาม่าบ้านจันทร์ส่องหล้าเยี่ยมหมดแล้ว พอมีข่าวใหม่มาคนไหนก็ลืมไงพวกนี้มันดึงไปเรื่อยๆมันรู้เดี๋ยวมันมีข่าวใหม่มาก็ลืมเรื่องเก่า อ๋อ